สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อแรกกันก่อนนะครับ หัวข้อแรกเป็นหัวข้อเกี่ยวกับแนวคิดของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ ซึ่งจะทำให้เราทราบว่าการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุเนี่ยมันมีแนวคิดหรือมีที่มาอย่างไรนะครับ การเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับเป็นแนวคิดที่จะต้องมีการ จำลองสิ่งต่างๆ ที่อยู่ ในโปรแกรมของเรานะครับ เปรียบเสมือนว่าในโปรแกรมของเราเนี่ยจะมีวัตถุต่างๆ อยู่หลายชิ้นนะครับ แล้ววัตถุแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมาเกี่ยวข้องกันนะครับ มาทำงานร่วมกัน มีการส่งข้อมูลจากวัตถุชิ้นหนึ่งไปยังวัตถุชิ้นหนึ่งนะครับ วัตถุเนี่ยอาจจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของต่างๆนะครับ เราเขียนโปรแกรมหรือเราสร้างวัตถุตรงนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อจะแก้ปัญหาให้โปรแกรมเนี่ยมันทำงานตามที่เราต้องการได้ นะครับ เช่น ถ้าเราต้องการสร้างโปรแกรมให้มีการ เล่นดนตรีนะครับ เราก็จะต้องมีเครื่องดนตรี แล้วก็จะมีคนเล่นดนตรีนะครับ ซึ่งเครื่องดนตรี 1 ชิ้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นวัตถุ นะครับ และคนก็จะเปรียบเสมือนเป็นวัตถุเช่นเดียวกัน ทั้งสองสิ่งมาทำงานร่วมกันนะครับ แก้ปัญหา นะครับ เพื่อที่เราจะต้องการฟังดนตรีเกิดขึ้นนะครับ ในแนวคิดของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุเนี่ย ถ้าเราเปรียบเทียบกับการเขียนโปรแกรมแบบเดิมนะครับ ซึ่งการเขียนโปรแกรมแบบเดิมเนี่ยจะเรียกว่า structural programming นะครับ เป็นการเขียนโปรแกรมแนวเชิงโครงสร้างนะครับ แต่การเขียนโปรแกรมในแนวคิดของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุเนี่ย เราจะเรียกว่า object oriented programming นะครับ หรือการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนั่นเอง การเขียนโปรแกรมเชิงโครงสร้างเนี่ย เราจะคำนึงถึงการทำงานของโปรแกรมเป็นหลัก โดยที่ไม่ได้นึกถึงว่ามีวัตถุอะไรเกิดขึ้นมาในโปรแกรมของเรานะครับ เช่นเราต้องการคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการทำงานของโปรแกรมเนี่ยเป็นลำดับขั้นตอน เช่น การรับข้อมูลนะครับ แล้วจากนั้นก็จะเอาข้อมูลตรงนั้นนะครับมาทำการคำนวณแล้วก็แสดงผล ซึ่งเราไม่ได้สมมุติว่าเอ้ยมันมีสี่เหลี่ยมเกิดขึ้นมาในโปรแกรมจริงๆนะครับ แต่ถ้าเป็นแนวคิดของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุเนี่ย เราจะมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นวัตถุ เช่น การเขียนโปรแกรมเพื่อที่จะแก้ปัญหาการคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ย เราจะต้องมองอีกแบบหนึ่งก็คือว่า เปรียบเสมือนว่ามี วัตถุสี่เหลี่ยมเนี่ยเกิดขึ้นมาในโปรแกรมของเราจริงๆนะครับ จากนั้นเราจะต้องมีการสร้างให้วัตถุสี่เหลี่ยมชิ้นนี้มันสามารถที่จะคำนวณพื้นที่ของตัวมันเองได้ และส่งมาเป็นข้อมูลให้เราได้รับทราบนะครับ ว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยมตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่ เราจะมองว่ามีวัตถุสี่เหลี่ยมเกิดขึ้นมาในโปรแกรมของเราจริงๆนะครับ ซึ่งกระบวนการการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุเนี่ยเป็นแนวคิดใหม่นะครับ ซึ่ง เราจะต้องคำนึงถึงวัตถุเป็นสำคัญ นะครับ วัตถุในโลกความเป็นจริงเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบวัตถุในโลกความเป็นจริงนะครับ มันจะมีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่ 2 องค์ประกอบก็คือมันจะต้องมีสถานะกับมีพฤติกรรมนะครับ สถานะเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนเป็นคุณสมบัติของวัตถุชิ้นนั้นๆนะครับ ส่วนพฤติกรรมก็จะบ่งบอกว่า วัตถุชิ้นนั้นน่ะมันทำอะไรได้บ้าง นะครับ สถานะของสุนัข เช่น ถ้าเรายกตัวอย่างเป็นสุนัข วัตถุเป็นสุนัขนะครับ สถานะของสุนัขก็ได้แก่สี นะครับ ชื่อสายพันธุ์นะครับ พฤติกรรมของสุนัขมีอะไรบ้าง เช่น เห่าได้ วิ่งได้ กระดิกหางได้นะครับ ถ้าเราเปรียบวัตถุนะครับเป็นจักรยาน สถานะของจักรยานก็เช่น เราสามารถเปลี่ยนเกียร์เป็นตำแหน่งปัจจุบันเนี่ย เกียร์เราใช้เกียร์อะไรอยู่นะครับ ความเร็วปัจจุบัน ความเร็วรถนะครับ ส่วนพฤติกรรมของจักรยานก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ เปลี่ยนความเร็วรอบได้ แล้วก็เบรกได้นะครับ อันนี้คือพฤติกรรมของจักรยานนะครับ ถ้าเป็นโคมไฟ สถานะของโคมไฟก็คือมันเปิดอยู่หรือมันปิดอยู่นะครับ สถานะ พฤติกรรมของโคมไฟก็คือสามารถกดเปิดได้กดปิดได้ สถานะของ วิทยุนะครับ ก็คือมันเปิดอยู่หรือปิดอยู่ นะครับ มันมีระดับเสียง มีสถานีปัจจุบันที่มันตั้งอยู่นะครับ พฤติกรรมของวิทยุก็คือเราสามารถกดปิดกดเปิด สามารถลดเสียงเร่งเสียง และก็ค้นหาสัญญาณได้นะครับ วัตถุในโปรแกรมเนี่ยในซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับ เราก็จะมองว่าวัตถุที่เราสร้างขึ้นมาในโปรแกรมเนี่ยมันคล้ายคลึงกับวัตถุที่อยู่บนโลกความเป็นจริง ซึ่งวัตถุที่เราสร้างขึ้นในโปรแกรมจะต้องประกอบไปด้วย 2 ส่วนนะครับ 2 ส่วนนี้มีอะไรบ้างก็คือ อันดับแรกก็คือมีสถานะของวัตถุ ซึ่งเราจะเรียกว่า field หรือ attribute นะครับ หรือเป็นตัวแปรที่เก็บข้อมูลในโปรแกรมนั่นเองนะครับ เป็นตัวแปรที่เราจะใช้เก็บข้อมูลในวัตถุ นั้นๆนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือเป็นพฤติกรรมนะครับ หรือเราจะเรียกว่า method เป็นฟังก์ชันการทำงานของวัตถุนะครับ ว่าเราจะให้วัตถุชิ้นนี้เนี่ยทำงานอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือจะ เป็น method ที่เรากำหนดขึ้นนะครับ การทำงานระหว่าง method กับ field นะครับ หรือว่า method กับ attribute เนี่ย เราสามารถสร้างให้มันทำงานร่วมกันได้ในวัตถุชิ้นเดียวกันนะครับ เช่น method change นะครับ ก็คือการเปลี่ยนเกียร์ ทำหน้าที่ในการเปลี่ยน มันก็จะไปเปลี่ยน สถานะของเกียร์ปัจจุบัน นะครับ การเบรกสามารถไปเปลี่ยนความเร็วของรถได้นะครับ แล้วก็การเปลี่ยนรอบการความเร็วในการปั่น ก็สามารถไปเปลี่ยนความเร็วรอบของการปั่นได้ นะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุเนี่ยมันมีคอนเซปต์ตามที่กล่าวมาประโยชน์ของมันคืออะไร นะครับประโยชน์ของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุก็คือว่าอันดับแรกก็คือ modularity ก็คือโค้ดของโปรแกรมการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุเนี่ยเราสามารถแยกส่วนกันได้เป็นอิสระ นะครับ อันดับที่ 2 ก็คือ information hiding รายละเอียดของ ข้อมูลต่างๆเนี่ยเราสามารถจะซ่อนไว้ใน Object ได้ Object สามารถที่จะซ่อนข้อมูลต่างๆ ไม่ให้ Object อื่น ๆ หรือว่าโปรแกรมอื่น ๆ ที่เรียกใช้อยู่ในขณะนั้นเนี่ยสามารถมองเห็นข้อมูลที่ถูกเก็บอยู่ใน Object นะครับ Code reuse โค้ดของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุเนี่ย สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ นะครับ และจะทำให้การพัฒนาโปรแกรมของเราเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็ว นะครับ ใน ส่วนแรกนะครับ หัวข้อแรกก็จบขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ในการอธิบายคอนเซปต์ของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ แนวคิดของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ